สิบอันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์
วาโทโนอะมะมะวาวา
ในบรรดาแนวภาพยนตร์และละครไทยทั้งหมด ไม่มีแนวทางใดจะจุดประกายความหลงไหล และความหวาดกลัวได้มากเท่ากับเรื่องราวของจอมอาคม ผู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ด้วยวิชาไสยเวทและของขลังศักดิ์สิทธิ์ ตัวละครเหล่านี้ไม่ได้ต่อสู้ด้วยพละกำลังหรืออาวุธสมัยใหม่อย่างเดียว แต่ใช้มนตรา คาถา และตบะบารมีที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ในการพลิกสถานการณ์และกำหนดชะตากรรมของตนเองและผู้อื่น พวกเขาคือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจที่อยู่เหนือกฎหมายและอาวุธธรรมดา เป็นผู้ที่ถ่ายทอดความเชื่อดั้งเดิมของไทยในเรื่องของสิ่งลี้ลับและไสยเวทที่ไม่เคยเลือนหายไปจากการรับรู้ของผู้คน อันดับที่ สิบ หมวดสันติ จากภาพยนตร์จอมขมังเวท วิชาเอก อาคมปราบมาร คงกระพันชาตรี ลิงลม หรือหนุมาน อาวุธหรือของขลัง ตะกรุด รอยสักยันต์เต็มตัว ความเก่งกาจและบทบาท หมวดสันติคือภาพสะท้อนของนายตำรวจผู้ยึดมั่นในเหตุผล แต่สุดท้ายต้องพ่ายแพ้ต่อพลังที่ตนไม่เชื่อ การพ่ายแพ้ต่ออิทธิทำให้เขาตัดสินใจทิ้งอุดมการณ์เดิม และหันหน้าเข้าสู่โลกของไสยเวทเพื่อแลกมากับอำนาจในการแก้แค้น เขาได้ทำการสักยันต์เต็มตัวเพื่อรับวิชาคงกระพันและสำเร็จวิชาลิงลม หรือหนุมาน ซึ่งเป็นสัตว์เวทที่มอบความว่องไวและพลังต่อสู้เหนือมนุษย์ให้แก่เขา ความสำเร็จในการโค่นอิทธิคือการยืนยันว่าเขากลายเป็นจอมอาคมเต็มตัว แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการถูกจองจำในฐานะผู้กระทำผิด ซึ่งเน้นย้ำถึงผลกรรมของการแสวงหาอำนาจมืด อันดับที่ เก้า จอมเมคิน จากภาพยนตร์แก้วขนเหล็ก จอมเมคินเป็นตัวแทนของอำนาจมืดแห่งวิญญาณ ที่ใช้มนต์ดำในการควบคุมคนเป็นและของวิเศษ ในฐานะวิญญาณ เขาแทบจะเป็นอมตะจากการถูกทำลายทางกายภาพ ทำให้การปราบปรามต้องใช้แก้วขนเหล็ก และพุทธานุภาพที่บริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะสามารถโค่นวิญญาณอาถรรพ์นี้ได้ อันดับที่ แปด นายทองเหม็น จากภาพยนตร์บางระจัน นายทองเหม็นไม่ได้เป็นจอมอาคมสายบู๊เต็มตัว แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังศรัทธา และไสยศาสตร์สายขาวที่หนุนนำการสู้รบ ตามเนื้อเรื่องเล่าว่า เขาและวีรชนคนอื่นๆ ได้รับการสักลงอาคมและของขลังจากพระอาจารย์ธรรมโชติทำให้อาคมของท่านเน้นไปที่คงกระพันและมหาอุด เพื่อป้องกันคมดาบและหอกในการต่อสู้กับพม่า อันดับที่ เจ็ด นายฮ้อยสิงห์จากภาพยนตร์คนไฟบิน เป็นจอมอาคมที่อยู่ในวิถีชีวิต อาคมของนายฮ้อยสิงห์คือไสยขาวคุ้มภัย ที่ใช้ในการเดินทางค้าขายวัวควายข้ามแดนที่เต็มไปด้วยอันตราย วิชาของเขาจะเน้นที่การป้องกัน การพรางตัวจากโจร และเมตตามหานิยม เพื่อให้การซื้อขายเป็นไปอย่างราบรื่น เป็นอาคมที่เข้าถึงได้ง่าย และมีคุณธรรมสูงทีเดียว อันดับที่ หก เสือฝ้าย จากภาพยนตร์ เสือ สองพันยี่สิบห้า เสือฝ้ายคือตำนานจอมโจรผู้โด่งดังในภาคกลางและภาคใต้ วิชาของเขาคือ คงกระพันชาตรี ชั้นสูง ที่มาจากการสักยันต์และการเดินคาถาตามพิธีโบราณ ซึ่งทำให้หนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้า วิชาของเสือฝ้าย เป็นตัวอย่างของไสยเวทที่ถูกใช้เพื่อต่อต้านอำนาจรัฐ และการหลบหนีการจับกุม อันดับที่ ห้า ขจร จากภาพยนตร์มหาอุด วิชามหาอุดที่ขจรครอบครองนั้น เป็นที่ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในคาถาที่ใช้ในการแคล้วคลาดจากอาวุธปืนที่ดีที่สุดในสายโจร ในยุคที่ปืนเริ่มเข้ามามีบทบาท ใครที่มีวิชามหาอุด ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง ขจรจึงเป็นจอมโจรที่สร้างความปวดหัวให้กับเจ้าหน้าที่ เพราะกระสุนธรรมดาไม่สามารถทำอันตรายเขาได้ อันดับที่ สี่ เสือเมฆจากละครเสือสั่งฟ้า เสือเมฆเป็นจอมโจรผู้มีคุณธรรมอีกคนหนึ่ง และเป็นคู่ปรับคนสำคัญของเสือหาญในละครชุดเสือสั่งฟ้า เขาเป็นผู้ที่มีอาคมแก่กล้า และมักใช้ไม้ตะพดอาคม เป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ ซึ่งอาคมของเขามักจะควบคู่ไปกับความสามารถในการต่อสู้มือเปล่า และวิชาคงกระพันทำให้เสือเมฆเป็นจอมอาคมสายบู๊ที่เปี่ยมด้วยสัจจะ อันดับที่ สาม อิทธิจากภาพยนตร์จอมขมังเวท
อิทธิคือภาพจำของจอมขมังเวทผู้เปี่ยมด้วยอาคมสังหาร และคงกระพันชาตรีอย่างแท้จริง ทุกตารางนิ้วบนร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยสักยันต์อาถรรพ์ทั้งหมดเป็นวิชามหาอุดและคงกระพันขั้นสุด แต่ที่ทำให้เขายกระดับความร้ายกาจคือคาถานะจังงัง ที่ใช้ในการหยุดต่อสู้ให้ตกอยู่ในภวังค์ก่อนจะเข้าจู่โจม ซึ่งถือเป็นวิชาเฉพาะตัวที่ทรงพลังอย่างมาก
อันดับที่ สอง ครูพนอ จากภาพยนตร์ลองของ ครูพนอเป็นจอมอาคมหญิงผู้สร้างตำนานแห่งความสยดสยอง และมนต์ดำสายเสน่ห์ที่น่ากลัวที่สุด อาคมของเธอเป็นมนต์ดำสายเขมร ที่ใช้เพื่อการล้างแค้น และทำของใส่คนที่เคยทำร้ายเธอ วิชาของเธอไม่ได้เน้นแค่การฆ่า แต่เป็นการทรมานทางจิตใจและร่างกายด้วย เสน่ห์ยาแฝดและการเรียกของอาถรรพ์ทำให้เธอเป็นจอมอาคมที่ใช้อำนาจมืดได้อย่างไร้ขีดจำกัด การแก้แค้นของเธอนั้นทั้งโหดเหี้ยมและแสนจะสยดสยอง อันดับที่ หนึ่ง ขุนพันธ์ จากจักรวาลขุนพันธ์ ขุนพันธ์ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะตำรวจมือปราบจอมขมังเวทที่ใช้อาคมฝ่ายธรรมะ ต่อสู้กับฝ่ายอธรรม อาคมของเขาคือไสยะขาวปราบมารที่ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อต่อต้านและทำลายวิชาคงกระพันของเหล่าเสือร้าย จุดเด่นที่สุดคือ ปืนอาคมที่มีเล็บและผมของคนตาย บรรจุอยู่ในด้ามปืนทำให้สามารถยิงทะลุวิชาคงกระพันได้ทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีวิชาแปลงกายและคาถาสะกดทำให้ขุนพันธ์เป็นสุดยอดผู้ใช้อาคมที่เพียบพร้อมทั้งพุทธคุณและยุทธวิธี ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตจากเราเลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอยากให้เราทำอันดับอะไรต่อไป หรือมีไอเดียเจ๋งๆมาแชร์กันได้เสมอ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ